พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เราก็มาทำความดีร่วมกันนะครับ มาอ่านกุรอานนะครับ เรียนกุรอานยามเช้านะครับ อ่านนักเรียนพร้อมก่อนที่จะเริ่มเรียน เรามาอ่านดุอากันครับ อ่ายกมือขึ้น ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะลาซาละอิลลามาญะอัลตะฮูซาลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ครับผมเดี๋ยวเราไปอ่านกุรอานกันนะครับในบทเรียนของเรานะครับทำแล้วนะครับ นักเรียนเราก็มาอยู่ในอายะกุรซีนะครับ ในท่อนสุดท้ายแล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับ เราก็จะจบอายะกันแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะครับأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนี่ก็คือทั้งอายะกันเลยนะครับ อ่าอินชาอัลลอฮ์วันนี้เราจะมาดูในวรรคสุดท้ายนะครับ อ่าตั้งแต่ตรงนี้นะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับอ่าเรามาดูอันนี้เป็นตัวตัวแรกเป็นตัว วาว อ่าตัววาวมีสระอาวาวอาอ่านว่า ว่า อ่าอ่านว่าว่านะครับ แล้วก็ลามอลิฟอา นะลามอาอลิฟลาวาลานะครับอันนี้ตัวยาอันนี้ตัวฮัมซาฮัมซาอู อูมาเจอกับวาวอูวาวอู ดานอู ดูผ่านมาแล้วนะครับดานอูดูต่อไปอันนี้ตัวฮานะครับฮาอูฮู แล้วก็ฮาอีฮีฮีฟาฮิฟ ซออูซู อ่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะได้ขึ้นแล้วตัวซอ ซูฮาอูฮูมีมอามามาอลิฟมานะครับอ่าแล้วก็ มาตรงบรรทัดสุดท้ายนะครับ วาวอา ว่าฮาอู ฮู วาวอาว่าว่าลาม วัล อันนี้ตัวไออาลียาลียูลามยุน อาซียาซีมู นะครับอ่ากูก็ สะกด กับคร่าวๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวอสามเรามาดูอีกทีหนึ่ง นะครับอ่าในวรรคนี้นะครับเขา อ่าเดี๋ยวคุณครูจะอ่านต่อไปเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ วะลายาอูดูฮู วะลายาอูดูฮู อ่าแบ่งวรรคตรงนี้นะครับวะลายาอูดูฮู วะลายาอูดูฮู ฮิฟซุฮุมา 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 ทำไมนะครับ วะลายาอูดูฮู วะลา حفظهما
حفظهما.
حفظهما
حفظهما.
ولا يؤوده
ولا يؤوده
حفظهما
حفظهما.
อ่าลองมารวมกันนะครับ ولا يؤوده حفظهما
ولا يؤوده حفظهما.
ولا يؤوده حفظهما
ولا يؤوده حفظهما.
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอ่ะทีนี้ลองรวมนะครับเดี๋ยวครูจะรวม ولا يؤوده حفظهما
ولا يؤوده حفظهما.
ولا يؤوده حفظهما
ولا يؤوده حفظهما.
ولا يؤوده حفظهما
ولا يؤوده حفظهما.
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอาวรรคสุดท้ายอันนี้เราจะคุ้นๆได้ยินกันบ่อยนะครับ วะฮุวัลอาลียุลอาซีม
وهو العلي العظيم.
วะฮุวัลอาลียุลอาซีม
وهو العلي العظيم.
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 อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวมาวรรคด้านบนนะครับ ولا يؤوده حفظهما
ولا يؤوده حفظهما.
وهو العلي العظيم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 .
ทำแล้วนะครับ เดี๋ยว ตรงเนี้ยนะครับ เราจะหยุด ก็ดีนะหยุดก็ได้นะครับคืออนุญาตให้หยุด นะครับหรือว่าจะต่อ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า คือจริงๆเรามาหยุดตรงสมาวาติวัลอัรฎ์นะครับทีนี้พอมาต่อ วะลายาอูดูฮูฮิฟซุฮุมาวะฮุวัลอาลียุลอาซีมก็ได้นะครับ หรือวะลายาอูดูฮูฮิฟซุฮุมาหยุดอีกทีหนึ่ง วะฮุวัลอาลียุลอาซีมนะครับ อ่านตามใหม่นะครับ วะลายาอูดูฮูฮิฟซุฮุมา
ولا يئوده حفظهما
วะฮุวัลอาลียุลอาซีม
وهو العلي العظيم.
วะลายาอูดูฮูฮิฟซุฮุมา
حفظهما
وهو العلي العظيم.
وهو العلي العظيم.
ولا يؤوده حفظهما
ولا يئوده حفظهما
وهو العلي العظيم.
وهو العلي العظيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก็จบไปในอายะกุรซีนะครับสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่สองร้อยห้าสิบห้านะครับ อ่ารอบสุดท้ายเดี๋ยวลองมาอ่านพร้อมกันเลยนะครับ อ่าใครอ่านได้อ่านไปพร้อมคุณครูนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض วะลายะอูดุฮูฮิฟซุฮุมา วะฮุวัลอาลียุลอาซีม อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็จบไปนะครับในอายะกุรซีอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราก็จะเอามาทวนกันทุกวันนะครับที่เราเรียนแล้วก็เราก็จะขึ้นซูเราะห์ใหม่ด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูอักษรกันเลยนะครับ บิสมิลลาห์นะครับครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้ขึ้นอักษรนะครับทั้งสี่ตัวนี้นะครับกับสระดอมมะ นะครับเรามาทวนกันหน่อยนะครับ ซีนอู ซู เชนอูชู เชนอูชู ซอดอูซู ซอด อูซู ดอดอูดู ดอด อู ดู อ่านำแล้วนะครับทั้งสี่อักษรนะครับ อ่าแล้วก็มาดูอย่างจับคู่นะครับมาทวนกันให้คล่องนิดนึงเพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับค่อนข้างจะไปไวนิดนึงนะครับ อ่ะเราก็มาอ่านเดี๋ยวรอบแรกตามคุณครูก่อนนะครับ ซีนอูซู ซีนอูซู ซอดอูซู ซอดอูซู ซูซู ซู ซู นะครับต้องให้ต่างกันนะครับสู้ตัวซีนกับ ซอดสู้ อันนี้สู้อันนี้สู้สู้สู้นะครับ ต่อไปนะครับเชนเชนอูชู เชนอูชู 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 ดอดอูดู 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 ชูดู ชู ดู ชูดู ชูดู ทำแล้วนะครับ มาดูคู่ต่อไปนะครับ ซีนอูซู ซีนอูซู ดอดอูดู ดอดอูดู ซูดู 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 ซู ดู ซูดู ซู ดู อินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าดูตัวต่อไปครับเชนอูชู เชนอูชู ซอดอูซู ซอดอูซู ชูซู ชู ซู ชูซู นะครับเอามานะครับเชนอูชู ซอดอูซู ชูซู ชูซู อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ก็คือทั้งสี่อักษรนะครับกับสระดอมมะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา ลองฝึกเขียนกันดีกว่าเนาะ อ่านะครับให้นักเรียนเปิดไป ในหนังสือนะครับคัดเขียนภาษาอาหรับนะครับ หน้าตัวซีนนะครับหน้าตัวซีนเปิดมาเราก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับซีนซูจูดุนนะครับก็คือการก้มกราบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นท่าในละหมาดนะครับอ่าเราก็มาเขียนตัวซีนตรงนี้นะครับ ลาก วิธีการเราก็เริ่มจาก ทางด้านขวาก่อนนะครับ มีรูปเดือนเห็นไหมครับอ่าลากลงมาโค้งหงาย ปุ๊บขึ้นไปนะครับแล้วก็โค้งลงมาอีกทีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ย้อนลงมาไม่ต้องยกปากกานะครับย้อนลงมาเลยนะครับย้อนลงมาเลยเป็นตัวซีน นะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็มาเขียน ด้านล่างนี้นะครับ ตัวเล็กซีน ปุ๊บแล้วใส่สระอา นะครับซีนใส่สระอี ซีนใส่สระอู สระอันสระอินสระอุ่นนะครับดูตัวอย่างทางด้านซ้ายมือนะครับ สำหรับคนเขียนมือขวาก็จะได้ไม่บังนะครับเขียนแล้วก็ดูไปนะครับ อ่าแล้วช่องนี้ก็ให้นักเรียนเขียนตัวซีนให้อยู่ในช่องเหมือนกับฝั่งด้านนี้เลยนะครับเขียนด้านนี้ ให้เหมือนกันนะครับ นะครับให้เขียนให้เหมือนกันอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าแล้วเราก็เปิด อ่าหน้านี้จะเป็นตัวเชนใช่ไหมครับเรายังไม่ทำนะ ข้ามมานี่เลยครับเปิดมาอีกหน้าหนึ่งก็เป็นตัวซอดนะครับเป็นตัวซอด นะครับตัวซอด เราก็มาดูนะครับเขียนตัวซอดนะครับซอดซุบฮุนนะชื่อละหมาดฟัรดูนะครับ ก่อนตะวันขึ้นที่เราเพิ่งละหมาดกันไปเมื่อเช้าใช่ไหมครับอ่ามีสองแล้วก็อ่า อ่าทีนี้นักเรียนเริ่มเขียนนะครับจากทางด้าน ล่างนี้นะครับ ทางด้านตรงเส้นเลยนะครับแล้วก็ขึ้นภูเขาไปนะครับเฉียงจากซ้ายไปขวา โค้งลงมานะครับ แล้วก็เป็นเส้นนอน แล้วก็ขึ้น นะครับแล้วก็โค้งหงายลงมา อ่าก็เป็นตัวซอสแล้วนะครับเอาใหม่นะครับโค้ง ขึ้นภูเขาลงมา ขึ้นเนินลงเนินปุ๊บอ่าเป็นตัว ซอสนะครับเป็นตัวซอส นะครับอ่าทีนี้ตัวซอส คุณเขาบอกว่าให้เขียนรูปหัวใจ บนซอสที่หนักกว่านะครับ ซอสที่เขามีน้ำหนักกว่า อ่า นะครับ ดูว่าถ้าหนักกว่าเนี่ยเขาจะ เอียงไปทางด้านไหนนะครับอ่ะส่วนด้านล่างนะครับก็เขียนตัวซอสไปนะครับเล็กๆเล็กๆ R E U นะครับใส่ไปด้วยนะครับและสองบรรทัดหลังก็ลองฝึกเขียนดูเองนะครับ อินชาอัลลอฮ์ทำแล้วครับผม อัลฮัมดุลิลละห์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาลสองนะครับเราก็ได้อ่านอายะกุรซีกันจบซูเราะห์แล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ เราก็จะทบทวนกันนะครับใน ทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเราก็จะขึ้นซูเราะห์ใหม่กันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้แล้วก็การบ้านนะครับไปคัดเขียนนะครับตัวอักษรที่ครูบอกนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้ไว้แค่นี้ครับ อัลลอฮุมมะรฮัมนีบิลกุรอาน วะญะอัลฮุลีอิมามันวะนูรัวะฮุดะวะเราะห์มะ อัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุ วะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์